สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งเกี่ยวกับโปรเจกต์ชื่อสะดุดตามากเลย Wall Street Pepe คือดูเหมือนว่ากำลังมีการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองมากๆครับ
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ชื่อก็ดึงดูดแล้วนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลสำคัญเลยที่เราได้มาเนี่ย คือ Wall Street Pepe เขากำลังดำเนินการเผาเหรียญครั้งใหญ่เลย
อือหือ เผาเหรียญ
แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือทำอย่างต่อเนื่องด้วยครับ ไม่ใช่แบบเผาตูมเดียวจบ อันนี้แหละที่ทำให้มันน่าสนใจเป็นพิเศษ
อืม การทำต่อเนื่องนี่น่าจะมีนัยยะนะคะ
แน่นอนครับ และตัวเลขที่ข้อมูลระบุมานี่ก็น่าตกใจอยู่นะครับ คือมีการบอกว่าจำนวนเหรียญที่ถูกเผาไปแล้วเนี่ยรวมๆกันมากกว่า 3.6 พันล้านเหรียญ
3,600 ล้าน เยอะมากนะคะนั่น
เยอะมากจริง ๆ ครับ ย้ำว่า 3.6 พันล้านนะฮะ ไม่ใช่น้อย ๆ เลย เอาละครับ ทีนี้มาลองแกะกันดูหน่อย การเผาเหรียญจำนวนมหาศาลขนาดนี้ แถมยังทำต่อเนื่องอีก มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้
อืม
มันเป็นแค่กลยุทธ์การตลาด หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเกี่ยวกับทิศทางของเขา ตรงนี้น่าสนใจมากที่เราจะมาดูกัน
คือสิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลชุดนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือปริมาณที่สูงมาก 3.6 พันล้านเหรียญ แล้วก็การเน้นย้ำว่าทำอย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ค่ะ ในโลกคริปโตเนี่ยการเผาเหรียญมันก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าขนาดและความต่อเนื่องระดับนี้มักจะส่งสัญญาณบางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆค่ะ เกี่ยวกับความตั้งใจของทีมผู้พัฒนา
ครับ ก่อนอื่นเลย เพื่อให้เราเห็นภาพตรงกันก่อน การเผาเหรียญหรือ token burning เนี่ย หลักการง่ายๆของมันก็คือการทำให้เหรียญจำนวนหนึ่งมันหายไปจากระบบหมุนเวียนแบบถาวรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำให้มันหายไปเลย เอามาใช้ไม่ได้อีก
ซึ่งโดยทั่วไปคนก็คาดหวังว่า พอเหรียญมันน้อยลงหรือหายากขึ้น มันก็น่าจะดีต่อราคาหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ หลักการพื้นฐานเลยก็คือการลดอุปทานหรือ supply ของเหรียญในระบบลง ซึ่งตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ง่ายๆเลยนะคะ ถ้า supply ลดลง แต่ demand หรือความต้องการยังเท่าเดิม หรืออาจจะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้มูลค่าของเหรียญนั้นๆ ปรับตัวสูงขึ้นได้ แต่ว่าประเด็นของ Wall Street Pepe ที่น่าสนใจคือตัวเลข 3.6 พันล้านนี่แหละค่ะ เราอาจจะต้องดูด้วยว่าจำนวนนี้เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนถ้าเทียบกับ supply ทั้งหมดของเหรียญหรือว่าเทียบกับโปรเจกต์อื่น ๆ ที่คล้าย ๆ กันนะคะ
อ๋อ ใช่เลยครับ คือ 3.6 พันล้านเนี่ยฟังดูโอ้โห เยอะมาก แต่ถ้าเหรียญทั้งหมดมันมีเป็นแสนล้านพันล้านล้าน อันนี้ก็อาจจะเป็นสัดส่วนนิดเดียวก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือจริง ๆ มันอาจจะเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากจนน่าตกใจก็ได้ จุดนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ ระบุแค่ตัวเลขที่เผาไปแล้ว แต่ไม่ได้ให้ภาพรวมทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เรากำลังดูเนี่ยเขาเน้นไปที่การกระทำก็คือมีการเผา 3.6 พันล้านเหรียญนะแล้วก็ทำต่อเนื่องด้วย แต่ว่าการจะประเมินผลกระทบจริงๆ เนี่ยเราอาจจะต้องมีบริบทอื่นๆ เพิ่มเติมอย่างเช่น supply หมุนเวียนทั้งหมดตอนนี้มีเท่าไหร่ แล้วก็ max supply หรือจำนวนเหรียญสูงสุดที่เป็นไปได้คือเท่าไหร่ รวมถึงว่าเหรียญที่เอามาเผาอะนะคะ มาจากไหน มาจากค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม หรือว่าเป็นส่วนที่ทีมงานคบกันเอาไว้ตั้งแต่แรกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม เข้าใจครับ คือต้องดูที่มาที่ไปด้วย
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจความหมายของการเผาครั้งนี้ได้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ
แต่ถึงแม้เราจะยังไม่มีข้อมูลเปรียบเทียบทั้งหมดนะครับ ไอการเผาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็น่าสนใจอยู่ดี มันต่างจากการเผาครั้งใหญ่ ๆ ครั้งเดียวและจบไปยังไงบ้างครับ ในมุมมองของตลาดหรือคนถือเหรียญ
ความต่อเนื่องนี่แหละค่ะ เป็นอีกประเด็นที่สำคัญเลย การเผาครั้งเดียวเนี่ย บางทีอาจจะถูกมองว่าเป็นแค่อีเวนต์พิเศษ หรือปรับโครงสร้าง tokenomics ครั้งหนึ่ง แต่การเผาอย่างต่อเนื่องมันเหมือนเป็นการสร้างความคาดหวังว่ากลไกการลด supply เนี่ย มันจะยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคตนะ มันอาจจะถูกตีความว่าเป็นเหมือนคำมั่นสัญญา หรือเป็นส่วนหนึ่งของกลไกหลักของโปรเจกต์ไปเลย ที่จะทำให้เหรียญมันมีภาวะฝืดเคืองหรือ deflationary มากขึ้นเรื่อยๆ ในระยะยาวค่ะ
อ๋อ เหมือนกับบอกตลาดเป็นนัยยะว่า เราไม่ได้ลด supply แค่นี้นะ แต่เรามีแผนจะลดไปเรื่อยๆ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะส่งผลทางจิตวิทยากับคนที่สนใจ หรือคนที่ถือเหรียญอยู่ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้หลายโปรเจกต์ก็เห็นมีการเผาเหรียญกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ บางทีก็ดูเหมือน เอ๊ะ ไม่ได้ส่งผลอะไรเป็นชิ้นเป็นอันในระยะยาวเลย แค่เป็นข่าวช่วงสั้น
อืม ใช่ค่ะ
ๆ อะไรที่อาจจะทำให้การเผาของ Wall Street Pepe ครั้งนี้ มันแตกต่างออกไป หรือจริง ๆ มันก็อาจจะเป็นแค่กลยุทธ์การตลาดธรรมดาธรรมดาอย่างหนึ่งเท่านั้นเองครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือต้องบอกว่าการเผาเหรียญอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ใช่ยาวิเศษนะคะ ที่จะแบบรับประกันความสำเร็จหรือมูลค่าที่ยั่งยืนของโปรเจกต์ได้ ปัจจัยที่จะทำให้การเผามันมีความหมายจริง ๆ จังๆ เนี่ย มักจะขึ้นอยู่กับว่ามันเชื่อมโยงกับปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ ของโปรเจกต์ด้วยหรือเปล่า อย่างเช่น ตัวเหรียญเองมีประโยชน์ใช้สอยจริง ๆ ที่ทำให้คนอยากถืออยากใช้งานไหม
อืม utility ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ utility หรือว่ามี community ที่แข็งแกร่งเติบโตอยู่ตลอดหรือเปล่า มีการพัฒนาเทคโนโลยี หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องไหม ถ้าการเผามันเกิดขึ้นควบคู่ไปกับปัจจัยพื้นฐานพวกนี้ด้วยนะคะ มันก็อาจจะมีน้ำหนักมากขึ้น
หมายความว่าถ้า Wall Street Pepe นี่เผาเหรียญอย่างเดียวเลย แต่ตัวเหรียญเองไม่ได้มี use case อะไรที่ชัดเจน หรือทีมไม่ได้พัฒนาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเลย การเผาเหรียญมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในระยะยาวอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ การเผาเหรียญอาจจะสร้างความตื่นเต้นได้ในระยะสั้นๆนะคะ ดึงดูดนักเก็งกำไรเข้ามาได้ แต่ถ้าไม่มีพื้นฐานมารองรับเนี่ย พอกระแสมันจางลงความสนใจมันก็อาจจะลดลงตามไปด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ การเผาในระดับ 3.6 พันล้านเหรียญแล้วก็ทำต่อเนื่องเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากจริง ๆ มันอาจจะถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ให้กับคนที่เขาเชื่อในวิสัยทัศน์ระยะยาวของโปรเจกต์นี้ก็ได้ หรืออาจจะเพื่อสร้างความแตกต่างจากโปรเจกต์อื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีกลไกการลด supply ที่ชัดเจนเท่านี้ค่ะ
น่าสนใจครับ ทีนี้ลองมาดูที่ชื่อกันบ้าง Wall Street Pepe เนี่ย การผสมกันระหว่าง Wall Street ที่ดูเป็นทางการการเงินการลงทุน กับ Pepe ที่เป็นมีมดังในเน็ตเนี่ย มันมีความหมายแฝงอะไรไหมครับ แล้วการเผาเหรียญครั้งใหญ่นี่ มันสอดคล้องหรือมันขัดแย้งกับชื่อนี้ยังไงบ้างฮะ
การใช้ชื่อแบบนี้เป็นการสร้างแบรนด์ที่ฉลาดน่าสนใจมากนะคะ มันพยายามจะเชื่อมสองโลกที่ดูเหมือนจะต่างกันสุดขั้วเลย คือวัฒนธรรมมีม ที่เน้นความสนุกความไวรัลชุมชนออนไลน์ กับอีกโลกหนึ่งคือ Wall Street ที่สื่อถึงความมั่งคั่ง กลยุทธ์การลงทุน ความจริงจังทางการเงิน
ครับ
การเผาเหรียญจำนวนมากแล้วก็ทำต่อเนื่องเนี่ยอาจจะเป็นการกระทำที่พยายามจะมาเสริมภาพลักษณ์ในส่วนของ Wall Street ก็เป็นไปได้นะคะ คือเหมือนกับการใช้กลไกทางเศรษฐศาสตร์จริง ๆ ที่จับต้องได้อย่างการลด supply เนี่ยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ หรือแสดงให้เห็นว่าโปรเจกต์นี้มันมีกลยุทธ์จริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่มีมสนุก ๆ อย่างเดียว
อ๋อ เหมือนจะบอกว่า ถึงเราจะดูขี้เล่นเหมือนเปเป้นะ แต่เราก็มีกลยุทธ์ที่จริงจังแบบ Wall Street เหมือนกัน อะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ
ครับ
การเผา 3.6 พันล้านเหรียญก็เลยเหมือนเป็นเครื่องยืนยันความจริงจังตรงนั้น เป็นการตีความที่เป็นไปได้มาก ๆ ค่ะ คือการกระทำที่มันดูเป็นรูปธรรม แล้วก็ส่งผลกระทบต่อตัวเลข supply อย่างชัดเจนแบบนี้ มันย่อมสร้าง narrative หรือเรื่องเล่าให้โปรเจกต์ได้ดีกว่าแค่คำประกาศลอย ๆ นะคะ มันเหมือนกับ show don't tell ในโลกการตลาดคริปโตเลย คือแสดงให้เห็นผ่านการกระทำไปเลยว่าเรากำลังทำอะไรเพื่อลดจำนวนเหรียญ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันเข้าใจง่ายแล้วก็สื่อสารได้ทรงพลังมาก โดยเฉพาะในวงการที่ข่าวสารกับกระแสมันสำคัญมากๆค่ะ
อืม จริงด้วยครับ แต่ว่าการกระทำที่ดูหวือหวาแล้วก็ใช้ตัวเลขมหาศาลแบบนี้ มันมีความเสี่ยงอะไรแฝงอยู่บ้างไหมครับ นอกเหนือจากเรื่องที่ว่าพื้นฐานต้องดีด้วย
มีประเด็นที่ต้องพิจารณาเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องความโปร่งใสที่เราคุยกันไปตอนต้นๆนะคะ แหล่งที่มาของเหรียญ 3.6 พันล้านที่ถูกเผาไปเนี่ยสำคัญมากว่ามาจากไหน เป็นเหรียญที่ทีมถืออยู่ หรือมาจากภาษีจากการซื้อขาย คือชุมชนควรรู้แล้วก็ควรตรวจสอบได้ เพื่อให้มั่นใจว่ามันไม่ใช่แค่การย้ายเหรียญจากกระเป๋าหนึ่งไปเผาเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ส่งผลต่อ supply ที่หมุนเวียนในตลาดจริง ๆ อย่างที่ควรจะเป็นนะคะ
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเหรียญที่เอามาเผา จริง ๆ แล้วเป็นเหรียญที่มันไม่ได้อยู่ในระบบหมุนเวียนแต่แรกอยู่แล้ว การเผานั้นก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคา หรือความรู้สึกขาดแคลนเท่าที่ควรจะเป็น
ถูกต้องค่ะ หรือถ้าเหรียญนั้นมาจากส่วนที่ทีมพัฒนาถืออยู่เป็นหลัก ก็อาจจะมีคำถามตามมาได้อีกว่า เอ๊ะ นี่เป็นการเอื้อประโยชน์ให้ผู้ถือเหรียญรายใหญ่ หรือผู้สร้างโปรเจกต์เองหรือเปล่า ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องความยั่งยืนของกลไกการเผาค่ะ การประกาศว่าจะเผาต่อเนื่องเนี่ย มันทำได้จริงแค่ไหน มีเพดานจำกัดไหม แล้วกลไกการเผามันต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่าการเผามันต้องอาศัยกิจกรรมบางอย่างในระบบ เช่น ต้องมีปริมาณการซื้อขายสูงๆ ถึงจะเผาได้เยอะ แล้วถ้ากิจกรรมนั้นมันลดลงล่ะ การเผาก็จะชะลอตัวตามไปด้วยหรือเปล่า
นั่นสินะครับ การบอกว่าจะทำต่อเนื่อง นี่มันฟังดูดีมากๆ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ อาจจะมีข้อจำกัด หรือมีเงื่อนไขบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกความเสี่ยงหนึ่งก็คือ การที่มุ่งเน้นไปที่การเผาเหรียญมากเกินไป อาจจะทำให้ละเลยการพัฒนาในด้านอื่น ๆ ที่สำคัญไม่แพ้กันไปหรือเปล่า อย่างเช่น การสร้างประโยชน์ใช้สอยจริง ๆ หรือการขยายฐานผู้ใช้งาน คือโปรเจกต์ที่พึ่งพิงกลไกการเผาเป็นจุดขายหลักแค่เพียงอย่างเดียวเนี่ย อาจจะเปราะบางได้ในระยะยาวนะคะ ถ้าตลาดเริ่มมองว่าอ๋อมันเป็นแค่กิมมิคทางการตลาดเท่านั้นเอง
ฟังดูแล้วการเผาเหรียญ 3.6 พันล้านอย่างต่อเนื่องของ Wall Street Pepe นี่ เป็นเหมือนดาบสองคมเลยนะครับ ด้านหนึ่งมันก็คือสัญญาณที่แรงมาก เรื่องการลด supply สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็อาจจะสอดคล้องกับแบรนด์ Wall Street ที่อยากจะดูจริงจัง
อืม ใช่ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็เต็มไปด้วยคำถามเรื่องความโปร่งใส ความยั่งยืน แล้วก็ความจำเป็นที่ต้องมีปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ มาสนับสนุนด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เราต้องมองข้อมูลนี้อย่างรอบด้านจริง ๆ การเผาเนี่ยเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ซึ่งอาจจะทรงพลังมากถ้าใช้ถูกจังหวะ แล้วก็มีพื้นฐานที่ดีมารองรับ แต่ก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ข้อมูลที่เรามีตอนนี้ก็คือข้อเท็จจริงที่ว่ามีการเผาเกิดขึ้นในระดับ 3.6 พันล้านเหรียญ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นข้อมูลชิ้นสำคัญชิ้นแรก ๆ เลย ในการทำความเข้าใจกลยุทธ์ของ Wall Street Pepe แต่ก็ยังไม่ใช่ภาพทั้งหมดค่ะ
ครับ แล้วถ้าเราลองมองในมุมของคนที่เขาสนใจโปรเจกต์แนวแนว Meme Coins หรือโปรเจกต์ที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ตเยอะๆแล้วครับ การเคลื่อนไหวแบบนี้มันมีความหมายพิเศษกับคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างไหม การเผาเหรียญมันตอบโจทย์ความคาดหวังของเขาหรือเปล่าฮะ
เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มีอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นเสมอๆ การประกาศเผาเหรียญครั้งใหญ่ แล้วก็ทำต่อเนื่องแบบเนี้ยมันตอบโจทย์ในแง่ของการสร้างข่าวสารหรือ news flow ได้ดีมากค่ะ แล้วก็ทำให้ชุมชนรู้สึกว่า เฮ้ย โปรเจกต์นี้มันไม่ได้หยุดนิ่งนะ มันสร้างความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้น something is happening ซึ่งสำคัญมากในวงการนี้
อ่าฮะ
นอกจากนี้กลไกที่เข้าใจง่ายๆ อย่างเหรียญน้อยลง เท่ากับราคาอาจจะขึ้นเนี่ย มันก็สื่อสารได้ง่ายในชุมชน ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงมันจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะก็ตามนะคะ การเผาจึงอาจจะช่วยรักษาความสนใจ แล้วก็แรงสนับสนุนจากชุมชนได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนกับการคอยป้อนเชื้อไฟให้กับการพูดคุย การเก็งกำไรในชุมชนอยู่เรื่อยๆ ด้วยกิจกรรมที่มันจับต้องได้ แล้วก็มีตัวเลขที่น่าสนใจมาประกอบด้วย
ของโปรเจกต์จะมีเหรียญถูกเผาไปด้วย หรือทุกครั้งที่มีการใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆ เหรียญจะถูกเผา มันก็จะยิ่งสร้างความรู้สึกมีส่วนร่วม แล้วก็เห็นผลกระทบจากการกระทำของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น อย่างไรก็ตามณตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะคะว่ากลไกการเผาของ Wall Street Pepe มีความเชื่อมโยงกับกิจกรรมอื่นในลักษณะนั้นหรือเปล่า
สรุปแล้วนะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย การเผาเหรียญ 3.6 พันล้านอย่างต่อเนื่องของ Wall Street Pepe เป็นการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆ มันส่งสัญญาณชัดเจนเรื่องการลดอุปทาน อาจจะเชื่อมโยงกับความพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างมีม กับความจริงจังทางการเงิน
ค่ะ
แต่ก็ยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประเมินผลกระทบที่แท้จริง ทั้งในแง่ของสัดส่วนการเผาเทียบกับ supply ทั้งหมด ความโปร่งใสของแหล่งที่มา แล้วก็ความแข็งแกร่งของปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ ด้วย
โดยสรุปนะคะ ข้อเท็จจริงหลัก ๆ ที่เราได้ดูกันไปก็คือ Wall Street Pepe ได้ดำเนินการเผาเหรียญไปแล้วมากกว่า 3.6 พันล้านเหรียญ และการดำเนินการนี้มีลักษณะที่ต่อเนื่อง ซึ่งอันเนี้ยถือเป็นข้อมูลสำคัญเลยค่ะ ที่บ่งชี้ถึงความพยายามในการจัดการอุปทานเหรียญอย่างค่อนข้างจริงจัง ทีนี้หากเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การลดจำนวนเหรียญลงอย่างมีนัยสำคัญแบบนี้ ย่อมเป็นกลไกที่ถูกออกแบบมาเพื่อส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของเหรียญอย่างแน่นอน ผลกระทบในระยะยาวจะเป็นยังไงนั้น ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมหลาย ๆ อย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ แต่ที่แน่ ๆ เลยคือ มันทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า กลไกการเผานี้ มันจะสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างยั่งยืนแค่ไหน แล้วมันจะส่งผลต่อพฤติกรรมความคาดหวัง แล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้ที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้ต่อไปยังไงบ้างในอนาคต อันนี้น่าติดตามค่ะ
ครับ ประเด็นสำคัญที่อยากให้ผู้ฟังได้เก็บไปจากการพูดคุยของเราวันนี้ ก็คือขนาดของการเผาที่มันใหญ่มาก มากกว่า 3.6 พันล้านเหรียญ แล้วก็ลักษณะที่ทำอย่างต่อเนื่อง สองอย่างนี้คือจุดเด่นที่ทำให้การเคลื่อนไหวของ Wall Street Pepe ครั้งนี้ มันน่าจับตามองเป็นพิเศษ แล้วก็อาจจะแตกต่างจากการเผาเหรียญทั่วไปที่เราอาจจะเคยเห็นมานะครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับว่า การที่โปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเลือกใช้กลยุทธ์ที่ค่อนข้างดุดัน ด้วยการเผาเหรียญจำนวนมหาศาล แล้วก็ทำอย่างไม่หยุดยั้งแบบนี้ มันสะท้อนถึงปรัชญา วิสัยทัศน์ หรืออาจจะสะท้อนถึงความกดดันอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนั้นได้บ้าง เป็นการแสดงความมั่นใจอย่างสูงในอนาคตของตัวเอง หรือเป็นแค่ความพยายามสร้างแรงกระตุ้นครั้งใหญ่ หรือจริง ๆ แล้วมันมีเป้าหมายอื่นใดซ่อนอยู่ในการเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนจะ เดิมพันสูงขนาดนี้ ลองนำข้อมูลและมุมมองเหล่านี้ไปพิจารณาต่อกันดูนะครับ